สวัสดีครับ เกมทายคำถูกผิดชุดที่ 9 นะครับ ถ้าเราฝึกเขียนบ่อยๆนะครับ แล้วก็ดูบ่อยๆนะครับ เราก็จะได้เขียนได้ถูกต้องนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มทายคำกันเลยนะครับ กับคำถามข้อที่ 1 ครับ คำถามข้อที่ 1 ครับ คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่างคำว่า ตะกะ ตะกราม กับคำว่าตะกระ ตะกราม ลองจับไปนะครับ หมดเวลา คำที่ถูกต้องครับ ต้อง ตะกระ ตะกรามครับ คำนี้นะครับ ตะกระ ตะกราม ต่อไปข้อที่ 2 ครับ คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่าง ถนนลาดยาง กับ ถนนราดยางครับ พร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลา ถนนลาดยาง ที่ถูกครับ ต้องลาดครับลอลิงนะครับ อันนี้นะครับ ลาดยางครับ ถ้าราดรอเรือเนี่ยเทราดนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่างคำว่าทะเลสาบ ทะเลสาบครับ ต่างกันที่ตัวสะกดคำสุดท้ายนะครับ สาบปอใบไม้กับปอปลาครับ พร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลา ทะเลสาบที่ถูกต้องนะครับจำไว้ครับจะต้องสะกดด้วย บอใบไม้นะครับ ต่อไปครับข้อที่ 4 คำใดเขียนถูกต้อง คำว่าแท็กซี่ แท็กซี่ครับ วรรณยุกต์ตรีหรือ ไม้ไต่คู้นะครับคำว่าแท็กครับ พร้อมแล้ว จับเวลาครับ หมดเวลา คำว่าแท็กซี่ที่ถูกต้องจะต้อง มีไม้ไต่คู้อยู่ข้างบนทอทหารนะครับ ต่อไปคำถามข้อที่ 5คำใดเขียนถูกต้องครับ น่าเกลียดน่าเกลียดนะครับกับ น่าเกลียดครับ พร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลา คำที่ถูกต้องก็คือ น่าเกลียดครับ มีลอลิงควบด้วยนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ครับ คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่าง นิมิต กับนิมิตครับ นิมิตใดถูกครับ พร้อมแล้ว จับเวลาครับ หมดเวลา คำว่านิมิตครับ จำไว้นะครับนิมิตหรือฝันนะครับ คำที่ถูกจะต้อง ไม่มีรอเรือนะครับ นิมิต นิมิตนิรมิตนะครับ ไม่มีรอเรือนะครับ คำถามข้อที่ 7 ครับ คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่างคำว่าบังสุกุล กับบังสกุล บังสุกุลบังสกุลนะครับ พร้อมแล้ว จับเวลาครับ หมดเวลา คำที่ถูกต้องต้อง บังสุกุลนะครับ ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ คำถามข้อที่ 8 ครับ คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่าง คำว่า เซ็นชื่อ เซ็นชื่อ พร้อมแล้ว จับเวลา หมดเวลา เซ็นชื่อที่ถูกต้องคือ ไม่มีต่อเต่าการันนะครับ ต่อไปข้อที่ 9 คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่างคำว่า แซบ แซบนะครับ แซบกับแซบนะครับ ที่ ถูกต้อง คือคำใด พร้อมแล้ว จับเวลาครับ หมดเวลาครับเวลาจะเขียนคำว่าแซบนะครับต้องเขียนแบบนี้นะครับ แซบนะครับ มีไม้เอกด้วยนะครับ คำถามข้อที่10ครับ คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่างแดงกำ แดงกลำครับ พร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลา คำว่าแดงกำนะครับที่ถูกต้องครับแดงกำนะครับ ไม่ใช่แดงกลำนะครับ ไม่มี ตัวควบกล้ำนะครับ ไม่มีอักษรควบครับ ผ่านไปนะครับสำหรับ เกมทายคำนะครับ ถูกผิด คำที่10นะครับข้อที่10นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากการบ้านนะครับ ไป ดูนะครับดูแล้วก็เลือกคำตอบนะครับ แล้วก็พิมพ์คำตอบ เป็นการบ้านลงใต้คลิปวิดีโอนะครับ การบ้าน ถามว่าคำใดเขียนถูกต้องครับ นี่ หน้ามุ่ยเลยนะครับ เขียนถูกคำใดเขียนถูกต้องนะครับระหว่างคำว่า ตุปัดตุป่องนะครับ งอนนะครับ กับคำว่า ตุปัดตุป่อง ตุปัดตุป่องกับตุปัดตุป่องนะครับ ก็ เลือกคำตอบนะครับแล้วก็ พิมพ์การบ้านนะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ สำหรับ เกมทายคำถูกผิดนะครับชุดที่9นี้นะครับก็ มีเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ